รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับมีขบวนการขนย้ายแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจริงพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งตั้งชุดเฉพาะกิจเพื่อสืบสวนสอบสวนถึงขบวนการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้าไทยโดยร่วมกับหน่วยงานต่างๆทั้งทหารฝ่ายปกครองและท้องถิ่นในการสืบสวนหาข่าวและจัดชุดเคลื่อนที่เร็วในการเข้าพื้นที่เฝ้าระวังขณะเดียวกันมีชุดจากส่วนกลางไปช่วยดูอีกครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีการลักลอบรวมถึงป้องกันการขนย้ายออกจากพื้นที่ควบคุมตามประกาศอย่างจังหวัดสมุทรสาครที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่ามีเบาะแสของขบวนการเก่าๆขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้าได้จริงซึ่งกำลังดูว่ากลุ่มเหล่านี้มีการกระทำผิดอีกหรือไม่สำหรับพื้นที่ส่วนใหญ่พบเข้าออกทางชายแดนแถบจังหวัดกาญจนบุรีเชียงรายตากจันทบุรีตราดเป็นต้นซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างสืบสวนติดตามข้อมูลแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐหรือพลเรือนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่รวมถึงมีคุมเข้มชายแดนช่องทางธรรมชาติและจุดที่อาจมีการเล็ดลอดเข้ามาในประเทศซึ่งอาจเป็นจุดเดิมที่คนต่างด้าวเหล่านี้ใช้